ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาดูสูตรเด่นล่างสูตรที่1นะคะสูตรนี้เดินต่อเนื่องกันมา7งวดแล้วค่ะ งวด เดินต่อเนื่องมา7งวดนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เราได้เด่นล่างสูตรที่1 917ผลรางวัลออก76157นะคะ7เข้าไปที่หลักหน่วยล่างค่ะเรามาดูงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2564 กันเลยนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนคูณ8บวกหลักหมื่น2ครั้งบวก1คงที่นะคะ8คูณ0 0คูณ8นะคะเป็น0เราก็นำหลักหมื่นบวกกันค่ะ3บวกกัน2ครั้งเป็น6 6บวก1เป็น7นะคะจริงๆ7จะต้องมาอยู่ตัวแรกแต่แอดเขียนผิดเป็นเอาเลข5ขึ้นก่อนนะคะตัวนี้จะได้7นะคะ7บวก2ก็จะได้9ตัวนี้นะคะ9บวก6ก็เป็น15ก็คือเด่น795นั่นเองค่ะ แอดสลับที่กันนะคะ ตัวนี้สูตรนี้เราได้เด่น795นะคะสูตรที่1เราไปดูสูตรที่2กันเลยค่ะ สูตรที่2ก็เดินต่อเนื่องกันมานะคะ สูตรที่2งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมา เราได้เด่น5 6 7 8นะคะผลรางวัลออก2ตัวล่าง5 7 7กับ5มาทั้ง2ตัวเลยนะคะเรามาดูงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2564 กันค่ะ สูตรเราจะใช้หลักแสนคูณ5นะคะบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก9คงที่นะคะตัวนี้บวก9คงที่5คูณ0ก็ได้0 5บวก7เป็น12ค่ะ12บวก6เป็น18 18บวก8เป็น26 26บวก9เป็น35ใส่5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8เด่นล่างสูตรที่2เราได้เด่น5 6 7 8นะคะ เราไปดูสูตรเด่นล่าง สูตรคู่คี่กันต่อเลยค่ะเป็นสูตรเดิมทั้งหมดเลยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเราได้เด่น5913นะคะผลรางวัล2ตัวล่างออก575นะคะเข้าไปที่หลัก10ล่างค่ะเรามาดูงวดประจำวันที่1ธันวาคม2564กันค่ะ สูตรเราจะใช้หลักแสนคูณ8นะคะบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก1คงที่8คูณ0เป็น0นะคะ0บวก6เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5เด่นล่างคู่ขี้นะคะเราได้7 1 3 5ค่ะเรามาต่อกันที่หลักหน่วยล่างนะคะหน่วยล่างสูตรนี้ก็เดินต่อเนื่องมาค่ะสูตรเดิมนะคะอาจจะนำสูตรเดิมจากงวดที่ผ่านมาที่ผ่านนะคะมาให้สมาชิกได้พิจารณากันเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะเราได้หลักหน่วยล่าง1 2 3 7 8ผลรางวัลออก57นะคะ7เข้าไปที่หลักหน่วยล่างค่ะ มาดูงวดนี้ค่ะงวดประจำวันที่1ธันวาคม2564นะคะ สูตรนะคะสูตรเราจะใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งบวกหลักหมื่น1ครั้งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวก2คงที่นะคะ0บวกกัน3ครั้งก็ได้0 0บวก3เป็น3 3บวก8เป็น11 11บวก8เป็น19 19บวก2เป็น21ใส่1นะคะ1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8เราได้หลักหน่วยล่าง1 2 3 7 8ค่ะ ตัวเลขเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะคะ เรามาต่อกันที่ สูตรครบ2ตัวล่างนะคะสูตรนี้เดินมา7งวดแล้วค่ะงวดนี้เป็นงวดที่8จะเดินต่อไหม ต้อง รอ พิจารณากันรอผลกันนะคะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะท่านสมาชิก สูตรนี้เป็นสูตรใหม่แอดนำมาให้พิจารณากันนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนคูณ6บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก5คงที่นะคะ แอดจะนำมา ย้อนหลังให้4งวดนะคะ งวดนี้เราคำนวณได้89123ผลรางวัลออก83นะคะเข้า8และ3ค่ะงวดต่อมาคำนวณได้89123เหมือนเดิมนะคะผลรางวัลออก38ตัวกลับนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้5 6 8 9 0ผลรางวัลออก9 5 5และ9เข้ามาทั้ง2ตัวนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะงวดที่ผ่านมานะคะเราคำนวณได้2 3 5 6 7ค่ะ ผลรางวัลออก5 7นะคะ5และ7มาพร้อมกัน2ตัวครบ2ตัวล่างค่ะ เรามาดูการคำนวณงวดประจำวันที่1นะคะธันวาคม 2564 กันค่ะ สูตรนะคะหลักแสนคูณ6 6คูณ0ก็ได้0นะคะ0บวก8เป็น8 8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8นะคะครบ2ตัวล่างนะคะ3 4 6 7 8ค่ะ สรุปนะคะสรุปเด่นล่างงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2564ต้นคลิปที่แอดลงให้นะคะสูตรเด่นล่างสูตรที่1เราได้7 9 5สูตรที่2เราได้เด่น5 6 7 8สูตรที่3ได้เด่นล่าง7 1 3 5นะคะหน่วยล่างเราได้1 2 3 7 8สูตรครบ2ตัวล่างเราได้3 4 6 7 8ค่ะ แต้มรวมนะคะแต้มรวมล่างเราได้1 3 5 6 7ค่ะ ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ เดินต่อทั้งหมด จะสรุปได้4ชุด2ตัวล่างตรงค่ะก็จะได้4 7 6 7 7 8และ8 7ค่ะ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่ติดตามรับชมช่องแอดเหรียญสลึงนะคะคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ